ห้าสิ่งที่ต้องทำถ้าโทรไปแล้วเตียงก็ไม่มีสายด่วนก็ไม่รับ สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับห้าสิ่งนะครับที่ต้องทำนะครับถ้าท่านโทรไปแล้วนะฮะเตียงก็ไม่มีสายด่วนก็ไม่รับครับในภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่สามนาทีสุดท้ายผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของภาวะโรคระบาด Covid-19 นะครับก็บอกเลยว่าตอนนี้นี่พีคมากๆนะครับอันนี้ก็สำหรับประเทศไทยถือว่าเป็นเวฟสามนะครับก็ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วง <laughs> พูดตรงๆเลยค่อนข้างที่จะหนักหน่วงแต่ว่ายังไงมันก็ต้องผ่านไปให้ได้ถูกต้องไหมฮะยังไงมันต้องผ่านไปให้ได้หลายๆประเทศเขาก็เจอเหมือนเรานี่แหละครับนะครับก็ภาวนาให้วัคซีนมาเร็วมาทันมาให้พอนะฮะแล้วเราก็จะผ่านไปด้วยกันทุกคนนะครับโอเคครับก่อนที่จะไปสำหรับเรื่องของห้าสิ่งที่จะต้องทำนะครับเมื่อว่าท่านโทรไปแล้วหาเตียงก็ไม่มีสายด่วนก็ไม่รับเนี่ยทำยังไงดีนะครับก็อันดับแรกคือต้องรู้เบอร์ก่อนนะเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ให้ก่อนนะครับเช่น หนึ่งสี่สองสองนะถ้าท่านเอ่ออยากจะบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันน่าจะมีคนติดเชื้อนะโทรแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ ตัวการติดเชื้อของโควิดนะครับส่วนถ้าเกิดอยากจะขอคำแนะนำปฏิบัติตัวทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องของ Covid-19 เนี่ยโทรไปที่กรมการแพทย์หนึ่งหกหกแปดนะครับแต่ถ้าสมมุติว่านะครับมีอาการเลยนะครับอาการด่วนเลยเป็นโควิดหรือไม่เป็นโควิดหรืออะไรเนี่ยคลื่นไส้อาเจียนอ้วกเวียนหัวเอาง่ายๆว่าฉุกเฉินน่ะหนึ่งหกหกเก้านะครับหนึ่งหกหกเก้าคือคิดอะไรไม่ออกฉุกเฉินน่ะใกล้ตายแล้วแย่แล้วหนึ่งหกหกเก้านะครับส่วนสิทธิ์บัตรทองนะครับจะถามสิทธิ์โรงพยาบาลนู้นโรงพยาบาลนี้สิทธิ์บัตรทองอะไรหนึ่งสามสามศูนย์นะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือจิตประสาทแย่แล้วแย่แน่ไม่ไหวแล้วจะแบบเอออาการร่างกายไม่เป็นอะไรแต่อาการใจไปแล้วโทรไปที่หนึ่งสามสองสามนะครับก็กรมสุขภาพจิตนะครับก็มีเบอร์ประมาณนี้ และในกรณีที่มีปัญหาโทรไม่ติดเตียงไม่มีสายด่วนไม่รับแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราต้องอยู่บ้านถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยมันก็จะต้องมันเราอยู่ร่วมกับคนอื่นนะถ้าเราอยู่คนเดียวมันก็ยังยังง่ายใช่ไหมอยู่ในคอนโดคนเดียวเนาะแต่ว่ามันก็มีแบบมีส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยที่เขาอยู่กันเป็นครอบครัวแบบนี้ต้องทำยังไงไม่งั้นมันจะติดกันทั้งบ้านถูกต้องใช่ไหมครับข้อแรกเลยครับ ก็คือแยกครับผมใช้คำว่าแยกแยกอะไรบ้างผมแนะนำว่าเป็นสี่แยกครับเออสี่แยกเลยนะครับข้อแรกครับแยกห้องนะครับต้องบอกว่า สำหรับบ้านที่มีห้องแยกนะครับก็ถือว่าดีก็คือแยกห้องแต่สำหรับบ้านที่ไม่มีห้องแยกอันนี้ก็ต้องจัดสัดส่วนให้ดีจัดสัดส่วนให้ดีคือคือที่คนที่ป่วยอยู่ไกลหน่อยนะครับตรงที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะฮะแล้วก็แบบห่างไกลคนอื่นเขาเท่าที่เป็นไปได้เท่าที่เป็นไปได้นะแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยต้องเลยสองเมตรอ่ะจะมาใกล้ๆกันมากไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือแยกห้องแยกแรกนะครับแยกที่สองครับแยกทานอาหารนะครับให้อยู่บ้านให้ไม่ได้ให้ไปสังสรรค์นะครับผม <laughs> ให้กักตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแยกทานอาหารหมายความว่าอะไรคืออาหารเนี่ยเราไม่ควรจะกินรวมกันก็ของใครของมันแล้วกันนะครับของใครของมันนะครับ อ่าไม่งั้นติดกันได้ง่ายมากเลยนะครับทั้งถอดแมสทั้งกินข้าวทั้งพูดคุยรับรองโอกาสติดสูงมากๆอันที่สามแยกขยะอันนี้ก็สำคัญ นะครับแยกที่สามแยกขยะต้องเอาขยะแยกกันเหมือนขยะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นติดเชื้อโควิดอะแล้วแล้วต้องอยู่บ้านมันขยะเขาก็ติดเชื้อไงถูกต้องไหมคือมันก็เหมือนกันมันมีเชื้ออยู่อะถ้าเกิดเราไปผสมกัน ขยะติดเชื้อนู่นนี่ขยะของผู้ติดเชื้อขยะของคนปกติเสร็จแล้วคนปกติเอาขยะไปทิ้งมันก็เลอะมือเลอะมือเสร็จเอามากินข้าวเอามาขยี้ตาเอามาใส่ปากเป็นไงติดอีกเหมือนกันกลายเป็นติดทั้งบ้านนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังและแยกที่สี่ครับแยกห้องน้ำอันนี้ ยากอีกเหมือนกันบางบ้านเขามีห้องน้ำห้องน้ำเดียวนะครับก็ลำบากแต่ว่าเอางี้เอาสำหรับบ้านที่มี หลายห้องน้ำแล้วกันสำหรับบ้านที่มีหลายห้องน้ำนะครับก็แยกห้องน้ำอันนี้ง่ายที่สุดแต่บ้านที่มีห้องน้ำเดียวนะครับก็ให้ผู้ป่วยนะครับผู้ที่ติดโควิดเนี่ยใช้เป็นคนสุดท้ายนะครับใช้เป็นคนสุดท้ายแล้วก็ หลังจากใช้ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับลูกบิดประตูเอยนะครับฝาชักโครกเอยอะไรอย่างเงี้ยก็พ่นยาฆ่าเชื้อพ่นแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะครับส่วนถ้าเกิดเข้าตอนกลางวันนะคงไม่ใช่เข้าครั้งเดียวใช่ไหมแล้วก็ออกจากห้องน้ำแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับก็เท่าที่เป็นไปได้คนเข้าใหม่ก็ทำอีกมันอาจจะดูโรคจิตนิดนึงแต่ก็เพื่อความปลอดภัยครับและนี่ก็คือข้อแรกเลยนะฮะแค่ข้อแรกนะแต่สำคัญมากๆคือสี่แยกครับ สิ่งที่ต้องทำอย่างที่สองครับถ้าเตียงก็ไม่มีสายด่วนก็โทรไม่ติดรับก็ไม่รับนะครับเพราะว่าคนโทรเยอะเหลือเกินนะฮะก็ผมว่าคนเขาก็คงทำงานเต็มที่แหละครับแต่ว่าคนที่เราตอนนี้ประเทศทั้งประเทศเนาะโทรไปอะไรเงี้ยนะก็เห็นใจกันนะฮะสู้ๆทุกคน ข้อสองก็คือใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับให้ถือว่าเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงเลยนะครับทั้งคนไข้ที่เป็นนะแล้วคนที่อยู่บ้านก็ต้องใส่นะไม่ใช่แบบเอ้ยคนอยู่บ้านฉันไม่เป็นฉันไม่ใส่นะครับไอ้คนไข้ใส่อย่างเงี้ยมันก็แบบโอกาสติดมันก็สูงถ้าถ้าใส่ทั้งคู่โอกาสติดก็ต่ำนะครับมีหลักมีหลักการนี้ฮะถ้าใส่แมสทั้งคู่เลยนะแล้วอยู่ห่างกันเนี่ยเกินสองเมตรนะแล้วคุยกันแบบไม่นานไม่เกินสิบนาทีนะ โอกาสติดไม่เยอะอ่ะน้อยมากแต่ง่ายๆนะคือถ้าเป็นโรคอยู่อ่ะก็ก็จะไปคุยอะไรกันนานๆมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมก็ใส่แมสทั้งคู่ว่าแยกกันก็คุยไลน์กันไปก็ได้นะเออคุยไลน์กันไปสังคมก้มหน้าไปอย่าไปคิดมากนะตอนนี้ก็ก้มๆไปเถอะ <laughs> นะครับข้อสองก็คือใส่หน้ากากตลอดเวลานะครับโอเคครับมาต่อกันข้อที่สามครับหมั่นเช็คอาการตัวเองนะครับสำหรับผู้ที่เป็นโควิดแล้วยังไม่มีเตียงหรือว่ากักตัวที่บ้านนะครับหมั่นเช็คร่างกายตัวเองเช็คยังไงหนึ่งคือสิ่งที่อันตรายของโควิดก็คือเรื่องของการหอบเหนื่อยเรื่องของการทำงานของระบบหายใจมันแย่ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราดูเลยว่าเราเหนื่อยหอบหายใจเร็วผิดปกติหรือเปล่ามีชีพจรหรือหัวใจเต้นเร็วผิดปกติหรือเปล่าเดินไปนิดเดียวแล้วเหนื่อยเดินขึ้นบันไดปกติเดินชั้นหนึ่งสบายเดินแบบตอนนี้ห้าขั้นเจ็ดขั้นเหนื่อยนะครับหอบต้องนั่งพักอะไรอย่างนี้เฮ้ย การแลกเปลี่ยนออกซิเจนมีปัญหาหรือเปล่านะครับถ้าใครมีที่หนีบนิ้วนะครับเขาเรียกว่า pulse oximeter นะครับถ้าซื้อได้ก็ซื้อดีสั่ง Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็หลักพันบาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็สั่งซื้อให้เขามาส่งได้นะครับเสียบที่นิ้วแล้วก็จะเห็นแล้วถ้าค่าออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ หนึ่งหกหกเก้า ด่วนเลย หนึ่งหกหกเก้า นะครับแต่สำหรับท่านที่ไม่มีก็ดูอาการโดยรวมไม่ได้บอกให้ไปซื้อนะคือถ้าซื้อได้ก็ซื้อถ้าซื้อไม่ได้ก็สังเกตอาการเป็นหลักแล้วกันนะครับมาต่อที่ข้อที่สี่ครับข้อที่สี่คือให้ทานยาลดไข้ได้ครับก็ต้องบอกว่าผู้ป่วยโควิดที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็รักษาตามอาการนะฮะดื่มน้ำเยอะๆนอนพักผ่อนเยอะๆทานยาพาราลดไข้นะครับไม่ได้มียาพิเศษพิสดารอะไรมากมายนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ safe สุดๆนะครับก็เป็นยาพาราเซตามอลเนี่ยแหละครับนะครับกินครั้งละเม็ดพอนะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเขาแนะนำเพียงครั้งละเม็ดไม่ใช่ครั้งละสองเม็ดก็ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับคือบางทีเนี่ยถ้าเรามีไข้อยู่เราก็กินทุกสี่ชั่วโมงไปก่อนนะครับก็จะบรรเทาอาการได้ดีนอนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆนะครับทานผลไม้ทานอาอาหารที่มีวิตามินเยอะๆก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วมาต่อกันข้อสุดท้ายข้อที่ห้าครับ อย่าลืมอัปเดตอาการต่างๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่อยู่คนเดียวในคอนโดหรือว่าอยู่ในบ้านคนเดียวเนี่ยอัปเดตทางไลน์ทุก สองถึงสาม ชั่วโมงเฮ้ยยังโอเคนะยังสบายดีนะคือต้องบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องบอกพ่อบอกแม่บอกลูกบอกหลานเอาไว้ว่าเออเป็นตอนนี้อยู่เงี้ยยังสบายดีอยู่นะยังโอเคอยู่นะคือถ้าอีกสามชั่วโมงเนี่ยไม่ไม่ไลน์มาเมาส์มอยเนี่ยแปลว่าเฮ้ยอาจจะแย่แล้วนะแวะมาหาหน่อยนะเรียกรถโรงพยาบาลมารับหน่อยนะอะไรอย่างนี้ครับนี่ก็คือหลักการและนี่ก็คือห้าข้อที่ท่านต้องทำนะครับเพื่อเอาชีวิตรอดในกรณีที่เตียงไม่มีสายด่วนก็โทรไม่ติดนะครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับห้าข้อที่ท่านต้องทำเพื่อเอาชีวิตรอดจากภาวะเตียงไม่มีสายด่วนก็ไม่รับในภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับก็ นาทีนี้ฮะ เราก็ต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนด้วยเหมือนกันนะฮะสู้ๆทุกท่านนะครับก็ในกรณีที่ท่านมีอาการแบบมากจริงๆนะฮะก็ต้องทราบเบอร์ก่อนนะไม่ใช่โทรโทรเบอร์ยังไม่ทราบเลยหนึ่งหกหกเก้านะครับถ้ามีอาการแบบ ฉุกเฉินอะไรก็ตามอ่ะถึงจะไม่เกี่ยวกับโรคติดเชื้อโรคโควิดโรคระบาดอะไรก็ตามหนึ่งหกหกเก้านะครับแต่ถ้าเกิดอ่าอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะมีเบอร์นะครับก็กดเลยเบอร์ด่วนเบอร์อะไรบ้างมีเยอะแยะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเกี่ยวกับเรื่องอาการเนี่ยหนึ่งหกหกเก้านะครับโทรไปเลยนะครับเขาจะมีรถ emergency มารับนะครับเพราะว่าถือว่าอาการหนักนะครับโอเคครับมาต่อกันที่ห้าสิ่งนะครับที่ท่านต้องทำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเตียงไม่มีสายด่วนไม่รับแปลว่าท่านต้องอยู่บ้านทั้งทั้งที่ท่าน มีปัญหาเป็นโควิดอ่ะแล้วก็บางทีก็ต้องอยู่บ้านกับ คนที่เรารักกับ Family กับครอบครัวเราใช่ไหมต้องทำยังไงบ้างข้อแรกครับสี่แยกครับคือต้องแยกสี่อย่างนี้หนึ่งแยกห้องต้องบอกว่าถ้าบ้านที่มีห้องแยกต้องแยกห้องถ้าไม่มีห้องแยกต้องแยกเป็นสัดส่วนเท่าที่เป็นไปได้อยู่ในจุดที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกอยู่ใกล้หน้าต่างที่สุดเพื่อให้เชื้อมีโอกาสที่จะออกไปมากมากกว่าอยู่ในบ้านนะครับเน้นอากาศถ่ายเทนะครับอย่าไปแบบเปิดแอร์ตลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยเปิดให้พัดลมพัดให้เชื้อมันออกไปอย่ามาพัดเข้าบ้านนะ <laughs> ไม่ใช่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วพัดแล้วเข้าบ้านอย่างนี้ไม่ได้นะครับแยกที่สองครับแยกทานอาหารนะฮะอย่าทานอาหารรวมกันตัวใครตัวมันนะครับโต๊ะใครโต๊ะมันไม่ต้องมายุ่งกันแยกที่สามแยกขยะนะครับขยะก็ถือว่าเป็นสิ่งติดเชื้อนะฮะไม่เอามารวมกันแยกที่สี่แยกห้องน้ำอันนี้ก็ยากเหมือนกันบางบ้านเขามีห้องน้ำห้องเดียวก็ไม่เป็นไรถ้ามีห้องน้ำหลายห้องก็แยกห้องน้ำถ้ามีห้องน้ำห้องเดียวก็ใช้คนสุดท้ายแล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อยหรือว่าถ้าเราปวดมากตอนกลางวันน่ะคงทนไม่ได้นะเออก็เข้าปุ๊บทำความสะอาดให้เรียบร้อยคนเข้าใหม่ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับทั้งลูกบิดกลอนประตูสายชำระขอบฟักชักโครกอะไรเงี้ยนะทำให้หมดนะครับโอเคครับมาต่อกันข้อที่สองครับที่ต้องทำนั่นก็คือใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาถ้าท่านใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาไม่ใช่แค่คนที่เป็นโรคนะ ญาติที่อยู่ที่บ้านก็ใส่ด้วยเหมือนกันนะเพื่อที่จะไม่ให้ได้รับเชื้อ นะครับถ้าเกิดท่านใส่หน้ากากอนามัยทั้งคู่หน้ากากทางการแพทย์ธรรมดานี่แหละไม่ต้องพิสดารหรอกแล้วอยู่กันเกินห่างเกินสองเมตรนะแล้วก็คุยกันแบบไม่ได้นานมากอ่ะสักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยก็โอกาสติดเชื้อนี่ต่ำมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าอยู่ด้วยกันได้ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยอยู่ไม่ได้เลยนะครับโอเคครับมาต่อกันที่ข้อที่สามครับหมั่นเช็คร่างกายตัวเองนะครับเช็คยังไงคือต้องบอกว่าอาการที่น่ากลัวของ Covid-19 เนี่ยก็คือเรื่องของการหอบเหนื่อยนะครับการหอบเหนื่อยถ้าเกิดสมมุติว่าท่านมีการหอบเหนื่อยนะครับนอนราบไม่ได้นอนแล้วเหนื่อยนะครับหรือว่าเดินแล้วเหนื่อยเพลียหอบปกติเดินขึ้นบันไดสบายอันนี้เดินขึ้นบันไดเหนื่อย เดินไปสิบเก้าเหนื่อยแปลว่าอย่างนี้เฮ้ยการแลกเปลี่ยนออกซิเจนมีปัญหาแล้ว แต่ถ้าท่านใดที่บ้านมีออกซิ pulse oximeter นะครับหนีบนิ้วแล้วก็ดูออกซิเจนในเลือดได้เนี่ยถ้าต่ำกว่าเก้าสิบหก หนึ่งหกหกเก้าทันทีนะครับแปลว่าปอดของท่านน่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็ดูอาการตามที่ผมบอกถ้าใครอยากมีก็ Shopee Lazada ครับ pulse oximeter นะครับมีขายนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่สี่ครับทานยาลดไข้นะครับก็แนะนำพาราเซตามอลปลอดภัยที่สุดนะครับครั้งละหนึ่งเม็ดทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับก็ทานไปเลยนะครับไม่เป็นไรแต่อย่าทานครั้งละสองเม็ดเพราะว่ามันเยอะเกินไปสักนิดหนึ่งนะครับบางทีเราทานมากไปทำให้เกิดเป็นพิษเพราะว่าตัวยาพาราเซตามอลได้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อ่ามาต่อกันที่ข้อที่ห้าครับนั่นคืออัปเดตอาการของตัวเราเองตลอดเวลากับเพื่อนนะฮะช่วงนี้เราต้องสังคมก้มหน้านิดหนึ่งนะครับแชทแหลกนะครับทุกสองชั่วโมงเนี่ยเราต้องเมาส์มอยแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพื่อนๆจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเรายังมีชีวิตอยู่ยังไม่จากไปยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับโดยเฉพาะท่านที่อยู่คนเดียวอยู่คอนโดคนเดียวอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้จะต้องมีการบอกเล่าเก้าสิบให้ญาติรู้ให้เพื่อนรู้ว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่เมาส์มอยภายในสามชั่วโมงนี่นะเฮ้ยให้เมาส์มอยกลับมาหน่อยนะดูว่าฉันยังรอดอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นและนี่ก็คือห้าข้อนะครับที่จะทำให้ท่านมีชีวิตรอดไปได้นะครับแล้วก็คนในบ้านปลอดภัยในภาวะที่เตียงไม่มีสายด่วนไม่รับทำไงดีนะครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ